ผู้ใหญ่ต้นที่ว่าไว้เป็นร้อยลูกอ่ะเคยไว้อย่างนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยครับผมเห็นมันโตครับ
อืม
ผมเห็นว่ามันสมบูรณ์ลองใช้ปีเนี้ยต่างก็เริ่มบำรุงต้นเลยจนมาถึงบัดเนี้ย รู้สึกว่ามันสมบูรณ์ทุกอย่างครับ
ค่ะ
ปีเนี้ยผมจะลองยาตัวนี้ดูโดยอย่างเดียวเลยว่า
ว่าจะร่วงไหม
จะร่วงไหม
<laughs>
แล้วก็มันได้ผลตามที่เห็นมาแล้วก็ ผมก็ว่าใช้ได้ครับเพราะว่าทุกปีทุกปีมันร่วงแต่ปีนี้มันยังอยู่เยอะ
สวัสดีค่ะช่วงรองลุยสวนกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรของบริษัทเวิร์คคลาสอินโนเวชั่นค่ะวันนี้เราอยู่ที่บ้านโชคดีอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะวันนี้มากับอาจารย์สหภาพกาญจนหิรัญพลค่ะแล้วก็ผู้แนะนำที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์คู่หูนะคะ
ค่ะ นุชนาถนวลฝ้ายค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับเจ้าของสวนนะคะตัวจริงเสียงจริงกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่ปรีชาชัชวาลตะการตาผู้ใหญ่บ้านหมู่4บ้านโชคดีอำเภอขลุงนี่แหละครับทำสวนแปลงนี้มาก็เข้าปีที่7แล้ว
อายุของทุเรียนคือ7 ปีนะคะ
7 ปีครับ7ปีตั้งแต่เริ่มปลูกมา
คือ ค่ะสวนเนี้ยเรามาติดตามกันแล้วเมื่อเดือนต้นเดือนธันวานะคะผู้ใหญ่ตอนนั้นที่เรามายังเป็นดอกอยู่นะคะแต่วันนี้ที่เรามาเนี่ยค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นเลยว่าลูกเขาเนี่ยลูกใหญ่เนาะลูกใหญ่ขึ้น
ต้นเดือนธันวาครับ
ถือว่าเร็วไหมคะแบบนี้
ทุกปีทุกปีมันก็ความสมบูรณ์ของลูกมันจะน้อยกว่านี้เพราะผมไม่เคยใช้ตัวนี้
ค่ะ
ก็ปีนี้รู้สึกว่าลูกมันจะกลมทุกคนที่เข้ามาดูของผมว่าหนามสวยหนามเล็กลูกกลม ผมก็ยอมรับครับว่าใช้ได้
ค่ะ
เพราะว่าปีนี้ ที่ว่าลองทดลองเต็มที่
ค่ะ
เคยใช้แต่ไม่ได้ใช้กันเลยผมใช้แต่เฉพาะทุเรียนเล็ก แต่ปีนี้ที่ผมมาใช้ทุเรียนใหญ่ แล้วก็มาเลยลองใช้ปีนี้ต่างก็เริ่มบำรุงต้นเลยจนมาถึงบัดเนี้ย รู้สึกว่ามันสมบูรณ์ทุกอย่างครับ
ค่ะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะผู้ใหญ่ก็ได้ บอกกับทางเราเนาะครั้งที่แล้วที่มาผู้ใหญ่บอกว่านอกใจไป2ปี
ใช่ครับนอกใจไป2 ปี
<laughs> นอกใจไป2ปีเหมือนกัน
ผู้ใหญ่มีนอกใจด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าที่นอกใจไปเนี่ยก็ได้ไปคือพยายามค้นหาต้องบอกว่าค้นหานะผู้ใหญ่เนาะค้นหาว่ามันจะทำยังไงทุเรียนเนี่ยจะดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอไปแล้วก็ต้นทุนก็คือไม่ได้ลด
มันก็สูงขึ้นนะครับ
ต้นทุนสูง
ยิ่งทดลองเท่าไหร่มันก็ยิ่งสูงขึ้น
ค่ะ
เราก็เลยหันกลับไปหวนของเก่าๆที่ว่าเราเคยใช้แล้วมันลดต้นทุนพอหันกลับมาใช้ มันก็ผิดตากว่าเก่าเยอะไอ้ที่เราทดลองไปอ่ะเราเหมือนกับเราทดลองผิดพลาดไป2 ปีคนนู้นมาแนะนำอะไรเพื่อนๆมาแนะนำก็ลองใช้ไปลองใช้ไปพอใช้ไปใช้ไปแล้วมันไม่
ครับ
ยังใจเรา
อืมอืม
แต่ก็เลยหันกลับมานึกได้ตัวนี้พอดีเจี๊ยบเขาก็กลับ หวนกลับมาบอกว่าลองตัวนี้ใหม่อ่ะผมเลยเอาตั้งแต่ต้นปีเลยก็มันก็เลยเป็นสภาพนี้ผมก็ชื่นใจที่ว่าได้ทำตัวนี้
ค่ะทุเรียนอายุ 7ปีนะ
แสดงว่าเห็นแตกต่าง
7 ปีครับ7 ปี
คะทุเรียน7ปีตอนนี้จากผลที่เราเห็นเนี่ยค่ะผลผลิตของเขาเนี่ยลูกของเขาเมื่อก่อนนะคะผู้ใหญ่ที่ไม่ได้ใช้อ่ะก็คือลูกหมายถึงว่าลูกเขาปริมาณนะคะปริมาณของลูกมันแตกต่างกันเลยใช่ไหมคะ
ก็
จำนวนผล
จำนวนผลแตกต่างกันมากครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วอ่ะมีลูกต้นหนึ่งก็4 ลูก5 ลูกสภาพต้นแบบเนี้ย แต่ มันกระทบใบอ่อน
อืม
มันก็เลยร่วงก็ปีนี้ที่วันนั้นที่มาผมก็เลยบอกว่าปีนี้ผมจะลองยาตัวนี้ดูโดยอย่างเดียวเลยว่า
อ๋อ ว่าจะร่วงไหม
จะร่วงไหม แล้วก็มันได้ผลตามที่เห็นมันเราก็
<laughs>
ผมก็ว่าใช้ได้ครับเพราะว่าทุกปีทุกปีมันร่วงแต่ปีนี้มันยังอยู่เยอะ
เออ เออ อืม
ต้นหนึ่งประมาณเฉลี่ยกี่ลูกคะเนี่ยผู้ใหญ่คะ
ตอนนี้ก็ เมื่อกี้ผมพาไปดูตอนนั้น100 ลูก
เห็นต้นนั้น100 ลูก
100 ลูกอันนี้ก็ 6
ก็ผมเฉลี่ยเลยก็คือ40 ลูก
ก็จะมีลูกบ้างมากบ้างน้อยบ้างใช่ไหมคะก็เฉลี่ยต้นละ40
มีบ้างมั่งน้อยมาก ครับ
ค่ะกับอายุขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ใช่ไหมคะอายุของต้นค่ะก็จะมีผู้ที่มาติดตามอยู่สม่ำเสมอนะคะ
ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้
ตั้งแต่ที่เข้ามาเมื่อต้นเดือนธันวานะคะ เข้ามาทุกครั้งมันก็จะผิดตาทุกครั้ง และที่สำคัญที่เข้ามานะคะ ทุกครั้งใบอ่อนมีให้เห็นตลอดนะคะ มีใบอ่อนให้เห็นตลอด แล้วก็ผลผลิตก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ผู้ใหญ่บอกว่ายอดเดินไปเรื่อยเลย <laughs> ยอดก็เดินไป
ครับไปยอดเดินยอดมันเดินไม่หยุดจริงๆครับ มันออกมาเสร็จก็ออกไปอีกออกมาเสร็จก็ออกไปอีกแต่ตอนนี้มันออกผมไม่ได้สนใจมาแล้วเพราะว่าทุเรียนเราไม่ร่วงแล้วทุเรียนเราก็โตมันไปเรื่อย
เนี่ยค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ๆมันก็เท่าเราก็ไม่ได้ไปสนใจเรื่องใบอ่อน
ก็เลยไม่ต้องไปสนใจละปล่อยไปเลยค่ะอยากจะแตกไปเท่าไหร่
อยากจะออกให้มันออกไป
<laughs> โอเค
อยากจะออกให้มันออกไปครับ
ที่ไหมผู้ใหญ่ฉีดฮะระยะการฉีด
ค่ะ
ก็10 วันนะแต่ถ้าว่ามันมีปัญหามากผมจะ7 วัน
อ๋อ
แต่ถ้าว่าธรรมดาธรรมดาก็10 วันทิ้ง10 วันครั้ง10 วันครั้ง
อืมอืม
แต่ถ้าว่าเราเห็นแล้วว่าชุดที่ว่ามันเป็นลูกขนาดเนี้ยลูกเล็กๆขนาดเนี้ยลูกไข่ไก่อ่ะมันเป็นใบอ่อนเยอะชุดนั้นอ่ะผมจะ
อืม
7 วันมั่ง5 วันมั่ง
อืม
แล้วก็ตอนนี้ค่ะผู้ใหญ่คะในเรื่องของโรคหรือศัตรูพืชเนี่ยค่ะมีให้เห็นบ้างไหมคะ
ก็ปีนี้ผมก็ยังแปลกใจนะปีที่แล้วนะลูกห่างๆ ผมเอาหนอนไม่อยู่แต่ปีนี้ผมก็ใช้ยาฆ่าแมลงห่างนะแต่เราใช้ตัวนี้ตลอด
อืม อืม
แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าโรค ห่างไปด้วย เพราะปีนี้ทุเรียนมันจะเป็นกระจุกกระจุกส่วนใหญ่
ค่ะ
ทุเรียนเป็นกระจุกอ่ะโดยมากหนอนรังมันจะอยู่ตามที่มันติดกัน
อ่า
อ๋อ
แต่ปีนี้ผมให้เด็กขึ้นไปแหกดูอ่ะ
อืม
ค่ะ
ไปแหวกดูว่าไอ้ตรงลูกติดกันนะมีหนอนไหม
เพราะมันจะมีทุเรียนพวงมันจะมีทุเรียนพวงด้วยใช่ไหมคะ
ยังไม่เจอ ใช่ครับเป็นทุเรียนพวงซะส่วนใหญ่ปีนี้ครับ
ก็คือไม่มีหนอน
ยังไม่เจอครับยังไม่เจอ
อ๋อตอนนี้ก็คือยังไม่เจอแต่ว่าพื้นที่นี้เนี่ยจริงๆแล้ว มันมีโรคพืชหรืออะไรที่มันชุกชุมไหมคะในพื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างเป็นเขาใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ใช่ครับ
มันจะมีโรคอะไรที่มันเป็นพิเศษบ้างที่พื้นที่ที่อยู่บนเขาที่เขาจะเจอกันมีไหมคะ
ก็ มันก็เป็นโรค โคนเน่าเปลือกเน่าอะไรเนี่ยครับมันก็เป็นไฟทอปธอร่ากับมั่งเป็นไอ้ราสีชมพูมั่งแต่ส่วนเนี้ยตั้งแต่ผมเริ่มลองใช้ตัวนี้มาก็ยังไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
มีเป็นแผลอยู่2 ต้นเล็กๆผมก็ไปขูดๆแล้วผมก็ไปเอาซื้อยา
ค่ะ
ฆ่าราธรรมดานี่แหละเอามาใส่ป๊อกกี้ฉีดเพราะผมจะไม่ใช้แบบคนอื่น
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
แบบว่าคนอื่นสวนข้างๆผมให้แม่ต้นแดงไปหมดแล้วนะ
เออเออนั่นนะว่าจะถามผู้ใหญ่อยู่ทำไมแถวนั้นมันต้นทาแดงหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็เขามันคนละวิชากับผมอะครับ
อ๋ออ๋อ
เออ
ของเราใช้ฟอกกี้พ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมขูดบางๆแล้วผมก็ใช้ป๊อกกี้พ่น
อ่า อันนั้นคือเขาทาใช่ไหมคะ
นั่นเขาทาเลยครับ
อืม
เมื่อ 2 วันก่อนนี่แดงทั้งต้นเลยฝนมันตกมันก็เลยไม่แดง
อ๋อ แต่การทาอย่างที่บอกว่าวันนั้นที่เจ๊เลียงบอกว่าการทาก็มีก็มันก็มีการติดต่อไงก็คือโรคก็ไปตำแปลงใช่ไหมคะเลยใช้ฟอกกี้ดีกว่าใช่ไหมคะตอนวันนั้นที่เจ๊
แต่ โรคก็ไปตามแปลง
เพราะว่าสมัยก่อนผมเคยทำมาเมื่อ20
เลียง ค่ะ
ปีก่อน
ค่ะ
ตอนนั้นก็พันกว่าต้น แล้วมันก็เป็นสภาพแบบนั้นแล้วผมก็ทาทั้งต้นทั้งต้น ทั้งฝังเข็มด้วยทั้งอะไรด้วยมันก็มีปัญหามันก็ตายไปตายไปบางคนเขาก็เอาไว้อยู่แต่ผมมันเป็นคนนิสัยไม่ชอบ
อืม
ถ้าตายตรงนู้นต้นตรงนี้ต้นมันไม่เป็นแถวเป็นแนวผมก็โค่นทิ้งทั้งหมด
อืม อุ้ย
ผมมันเป็นคนอย่างเงี้ยครับ
<laughs> แล้วก็ลงใหม่หมด
แล้วก็ลงใหม่หมดให้มันพร้อมก็ให้มันเป็นแถวเป็นแนวมันมองแล้วมันสวยงาม
ให้มันพร้อมกันเลย อ๋อคือจะได้ดูแลได้ง่ายด้วยใช่ไหมคะอ๋อว่าแถวนี้
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> เกิดใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถ้ามันตายสัก 50% เนี่ยผมโค่นทิ้งหมดแล้ว
คือพื้นที่ที่นี่นะคะ ขึ้นมาก็คือจะอากาศชื้น
อืม
ครับครับ
ทุกครั้งที่ขึ้นมา
อืม
จะมีฝนตลอดเลย ปีนี้มันแปลกตรงที่เนี่ยมีนาจะไปปลายมีนาแล้วฝนยังตกอยู่เลย
ตกครับตะวันตก2 ชั่วโมง
ฝนยังตกอยู่เลย
ตะวันตกตรงช่วงเช้า2
อืม
ชั่วโมง
ค่ะ
ตกมาเนี่ยตั้งแต่วันนั้นจีเจี๊ยบมานี่ยังไม่เคยแล้งเลยตกทุกวัน
ค่ะ อ๋อแต่คือฝนตกยังไงก็คือมันทุเรียนก็ยังไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาตอนนี้
ไม่มีปัญหามีแต่การแตกใบอย่างเดียวเลย
มีเราแตกใบแล้วก็ลูกได้โตขึ้นโตขึ้น
ค่ะ ค่ะอย่างเช่นฝนนี่มีผลไหมคะผู้ใหญ่ในการแตกยอดอ่อนของเขา
มีฝนครับ
เป็นเพราะว่าฝนเยอะด้วยใช่ไหมคะ
ฝนครับเขาบอกฝนน่ะธรรมชาติของฝนมันจะมีจิ๊บ
อ๋อ ค่ะ
เพื่อยืด
อ๋อ
มันก็เลย ยืดยอดออกมาด้วย
อ๋อ <laughs> แต่จริงๆเราก็แล้วแต่เนาะแต่เราใช้แล้วเราไม่เห็นว่าเขาจะมีปัญหาอะไรเราก็
เราไม่เห็น
ไปต่อของเราใช่ไหมคะ
มันไม่มีปัญหาฝนตกมาก็ไม่มีปัญหาสำหรับเราเราก็เลยเฉยๆสบาย
ค่ะ ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เกิดการรัดอ่อนของทุเรียนที่เกษตรกรหรือชาวสวนกลัวกัน
ๆครับ
ของผู้ใหญ่ก็คือผ่านไปละเพราะมันไม่เกิดเหตุการณ์
ใช่ครับ มันผ่านไปแล้ว
มันไม่เกิดการหลุดร่วงก็คือเขาก็ยังแตกอยู่นะคะทุกวันนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยตอนนี้ทุเรียนเนี่ยตอนนี้ที่เรายืนอยู่ที่นี่ วันนี้วันที่22
22ครับ
เดือนมีนาคมนะคะซึ่งใกล้ทุเรียนนี่ก็ใกล้จะได้อายุละเดือนหน้าใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ก็จะตัด
ของผมถ้าคิดตามวันบานจนถึงตอนนี้ก็ประมาณวันที่20 เมษายนครับ120 วัน
อ๋อ อ๋อ20 เมษายนนะคะก็
ครับ 20 เมษายน
จะตัดได้แล้วแต่จริงๆก็คือที่ผู้ใหญ่บอกว่า
ก็ ทางกล่องเขาบอกว่าวันที่10ก็ตัดได้แล้วครับแต่ทีนี้ว่าผมก็ไม่อยากจะให้มันเสียชื่อชาวสวน
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยว่า เราพยายามจะขืนไว้จน20ราคาเท่าไหร่ก็เท่านั้น
อ๋อให้มันเต็มที่ซะก่อนใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดไปตรวจแป้งตรวจอะไรแล้วผ่านนี่ก็คือก็ตัดได้เลยใช่ไหมคะอ่า
ครับ ก็ตัดได้เลยครับ เพราะต้องวานก็มีพ่อค้าคนจีนเข้ามาดู
ค่ะ
เขาก็จะเหมา220 บาท
โอ้
เขาจะเหมาเนี่ย220 บาททุกหนามแต่เขาบอกว่าเขาจะต้องตัดก่อนวันที่ 10 เมษา
อุ้ย อ๋อ
แต่นี่เรามานับวันบานของเรากับ
อืม
อายุ
อืม
ของเรามันประมาณวันที่20ที่มันจะอายุมันครบ
ค่ะ
120 วัน
ค่ะ
เราก็กลัวเสียชื่อเกษตรกรชาวสวนเราก็ไม่ให้เขาเหมา
ค่ะ อืม
ถึงเวลาก็ราคาเท่าไหร่ก็เท่านั้น
นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ
อืม
เพราะว่าไม่เห็นแก่ราคา
อืม ใช่ค่ะ
ที่สูงนะคะก็ทำตามระบบไปเลย
ใช่ค่ะ คือก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะเกิดผลเสียหายกับชาวสวนเกษตรกร
ใช่ครับมันเป็นผล
จันทบุรีทั้งหมดด้วยไงแล้วก็ทั่วๆไปด้วยใช่ค่ะ
มันกระทบยาวครับกระทบยาว
ถ้าหากมีการเกิดการทำสักเคสหนึ่งเนาะผู้ใหญ่เนาะมันก็จะเสียหมดอ่ะมันก็จะกลายเป็นตรวจเข้มหมดอะใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งแบบนี้ก็ไม่ควรจะทำนะคะยังไงก็ตามก็ต้องรอให้เขาได้ระยะได้ที่ได้เวลาของเขาคือ ไม่เอาทุเรียนอ่อนอะว่างั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของต้นทุนนะคะผู้ใหญ่
ต้นทุนก็
จากวันนั้นถึงวันนี้ค่ะ
ใช่ครับจากวันนั้นถึงวันนี้มันผมก็ใช้ตัวนี้ตลอด
ค่ะ
แล้วก็ยาฆ่าแมลงหรือว่ายาอะไรก็ใช้ไม่ได้มากครับคือโดยมากผมจะเน้นตัวนี้7 วัน 10 วันก็ฉีดตัวนี้ก็ถังหนึ่งมันก็ ไม่ถึงพั
ค่ะ
นลิตรอะไม่ถึง 1,000 บาท
อ่า
ครับ
ถ้าเราไปใช้ตัวอื่นอะ
ค่ะ
ถังหนึ่ง1,000 ลิตรเราใช้ยาอีก 2-3 ตัวเพิ่มเข้าไปมันก็ตกอยู่ประมาณก่อนๆที่ผมใช้อยู่ประมาณ 3-4 พันต่อหนึ่งถัง
อืม
อ่า
ราคา
ครับ
ก็แปลงนี้500
อ๋อ
ต้นเนี่ยผมจะฉีดทั้งหมด5 ถังคือ 5,000 ลิตร
อืม
อืม
5,000 ลิตรก็3 5 15ก็ประมาณ 15,000 ต่อหนึ่งครั้ง
อืม ครับ
แต่ตอนนี้ผมใช้ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 700-800
อืม
700-800 ก็5 ถังก็ ไม่กี่บาทครับ
อืม
อืมก็คือผู้ใหญ่เขาใช้ในราคาโปรนะคะเพราะฉะนั้นต้นทุนมันก็จะ
อืม อืม
อืม
ถูกลงแล้วก็
อืม
บวกยาลายาฆ่าแมลงไป
ก็นิดหน่อย
บางส่วนก็ไม่ถึงพันบางส่วนก็พันนิดๆนะคะก็จะ
ครับ
อืม
ประมาณนั้นแล้วตอนนี้ผู้ใหญ่ พ่นลูกเนี่ยใช้อัตราส่วนเท่าไหร่คะ
ก็ ยังผมยังไม่เคยใช้ผมก็ใช้
อืม
1 ขวดต่อ1 ซองต่อน้ำ1,000 ลิตรตลอดมาเลยอย่างเจ๊บอกว่าพอมันเริ่มแตกใบอ่อนให้เพิ่มเป็น
อืม อ่าอ่าใช่
2 ซอง กับ1 ขวด ตอนนี้ผมก็ใช้เพราะมันไม่คู่กัน
อ๋อ
ถ้าเราใช้2 ซองเดี๋ยวไอ้นี่มันเหลือ
มันเหลือเยอะ
อ๋อ
เพราะก็ถ้าว่าเจี๊ยบบอกว่าไอ้นี่2 ขวดไอ้นี่2 ซองผมก็จะใช้แต่ตอนนี้มาบอกไอ้นี่2
จะใช้เลย
ซองไอ้นี่ขวดหนึ่งแล้วเราซื้อมาคู่
อ่างั้นสองขวดสองซองไปเลยนะ
สองขวด
เราซื้อมาคู่
เออ
โอ้ย
แล้วตอนนี้พอเราใช้ไปอย่างไงปั๊บไอ้นี่มันจะเหลือผมก็เลย
สรุปแล้วใช้ยังไงก็ได้ผลนะ
ก็ได้ผลนะผมว่าได้
อ่า
ค่ะ
ผลมากทีเดียว
ถามผู้ใหญ่ต้นที่ว่าไว้เป็นร้อยลูกอ่ะเคยไว้อย่างนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยครับผมเห็นมันโตครับ
อืม
อืม
ผมเห็นว่ามันสมบูรณ์
เออครับ
คือเพื่อนผมมันใช้ก่อนก็ทุเรียนมันอ่ะ
ครับ
มันมาดูที่สวนแล้วมันบอกว่ามันถามผมว่าใช้คู่หูเปล่าผมบอกว่าใช้ มันแล้วก็เลยแกล้งถามมันมึงรู้ได้ไงว่าเราใช้
อืม
มันบอกว่าขั้วมันโต
อ
อ๋อื
ม
การใช้คู่หูแล้วขั้วมันจะโตกว่า
ครับ
อืม
สวยขั้วทุเรียนสารอ่ะผมก็ทำสารนะแต่ทุเรียนสารอ่ะโดยมากขั้วจะสั้นๆเห็นของผมไหม
อืม
อ๋อ
ขั้วยาวเหมือน
ขั้วยาวใช่ค่ะ
อ๋ออัน นี้แตกต่างเลย
แตกต่างครับ
อืม
อ๋อเนี่ ย
เพราะขั้วยาวขั้วใหญ่เหมือนกับธรรมชาติเลย
อืมอืม
คือการโตของลูกก็จะเสมอกันใช่ไหมคะหมายถึงว่าผู้ใหญ่ไว้เยอะแต่มันก็โตเท่าๆกันอยู่
เสมอครับเสมอ ใช่ครับมันก็โต
คือมันก็ไม่ได้ว่ามีแบบโตไม่กี่ลูกหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่อ๋อก็คือเสมอกัน100
ใช่ครับใช่ครับ มันเสมอเสมอ
ลูกต้นทุเรียนอายุ7 ปีเนาะ
ครับผม
แต่ข้างหลังนี่ก็
อันนี้ก็ประมาณ60นะ
60 ลูกได้เหมือนกันค่ะ
ก็ผมตีว่าต้นละ30 ลูกก็คือถัวเฉลี่ยต้นที่เล็กๆ
ถัวเฉลี่ย
อันนี้คือแบบถ่อมตัว
อ๋อ
เพราะว่าตัวนั้นที่คุยกันต่างเป็นดอกผมก็ว่า ผมจะเอาแถวละตันแถวละตัน
ค่ะใช่ใช่
มันมีอยู่ 40กว่าแถว
ค่ะ
แต่ พอมันเป็นผลมาเนี่ยผมเดินนับเดินประมาณดูก็ต้องวันพวกกล่องก็มาเดินนับดูก็เกินคาดครับ
อันนี้ก็คือจะถือว่าเป็นทุเรียนรุ่นแรกๆเลยเนาะผู้ใหญ่เนาะเมษาเนี่ยนะคะ
ที่นี่ครับที่นี
อ๋อ่
แปลงนี้จะเป็น แรกกว่าเขาหมดเป็นรุ่นแรก
อ๋อ
ก่อนเขาประมาณ10กว่าวัน
อ๋อ
ของเขาจะอายุครบประมาณสิ้นเมษา ของผมก็จะไปอายุครบก็ประมาณกลางๆเมษา
กลางเมษา
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าผู้ใหญ่เป็นมืออาชีพนะคะแล้วก็เป็นเกษตรกรที่เป็นสามารถเป็นต้นแบบหรือเป็นแบบอย่างให้เกษตรกรทั่วประเทศได้เลยเพราะว่าผู้ใหญ่จะมีความใส่ใจเนาะผู้ใหญ่ก็จะบอกเมื่อคลิปที่ผ่านมาว่า ต้องเดินดูทุกเช้าเลยใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับของผู้ใหญ่เนาะ
ครับครับ คือ ก็ ผมเป็นลูกคนจีน
ค่ะ
เตี่ยผมเป็นคนบอกว่าทุเรียนไม่ต้องกลัวมันตายหรอกถ้าวันทุกวันเราเอาเงาไปทับมัน
อืม
ถ้าเงาเราไปทับต้นมันทุกวันมันจะไม่มีการตาย ผมก็มานั่งคิดทำไมแต่ผมทำตายไปแปลงหนึ่ง มานั่งคิดไปคิดมาอ๋อคำสั่งที่เตี่ยพูดเขาให้เราคิด
อ่า
ถ้าเราไปดูทุกวันเราเห็นโรคมันเป็นนิดเดียวเราก็เห็นแล้ว ไม่ใช่มันเป็นตั้งเต็มต้นเราถึงไปเห็น อย่างนั้นเราก็รักษาไม่ทันไอ้นี่มันเป็นแผลเป็นอะไรนิดหน่อยผมก็มาขูดทาขูดฉีดป๊อกกี้มันก็หาย
อืม
เราเห็นนิดๆเราเห็นตั้งแต่ทีแรก เหมือนกับมะเร็งร้ายถ้าเราไปตรวจเจอก่อนหมอก็รักษาหาย
ค่ะ
ถ้าเราไปตรวจแล้วมันเป็นขั้น2ขั้น3แล้วก็จบ มันก็เหมือนกันครับผลไม้ ถ้าเราใส่ใจเหมือนกับ เราไปตรวจตลอด
ค่ะ
มันก็โอเคครับมันก็เอาอยู่ก็ใครสงสัยอะไรก็เข้ามา ต้อนรับทุกท่านครับให้มาลองชมดูได้ว่า ของที่เราใช้ผมเป็นเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงแล้วก็ทำ
ทำจริง
ด้วยตัวเองจริงๆ ถ้าของไม่ดีจริงเราจะไม่บอกต่อเกษตรกรด้วยกัน เพราะว่าผมผ่าน ทุกยี่ห้อมาเยอะ ผมทำมาเนี่ยก็อายุก็เข้า60 ปีพอดีปีนี้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าผมทำสวนมาก็พูดว่าผมทำสวนมาตั้งแต่เกิดเพราะเตี่ยก็แม่เขาก็ทำสวนมาตั้งแต่ผมเกิดมาก็เห็นสวน
อืม อืม
ตอนนี้เราก็พอเราโตมาเราก็แยกย้ายจากครอบครัวมาก็มาสร้างมาทำ ตอนนี้มันก็ลุกคลานไปเรื่อยไปทำอะไรมันก็ดูแลไปเรื่อยคือทุเรียนอ่ะมันพูดง่ายๆมันเรียนไม่จบ
ค่ะ อ๋อ
ปีนี้ผมว่าผมจบปีหน้าอาจจะไม่จบก็ได้เพราะอากาศ
ค่ะ
ดินฟ้าอากาศมันไม่เหมือนปีนี้ ปีนี้เรารู้แล้วอ๋อ
อืม
ปีหน้ามันเปลี่ยนอีกแล้ว
อ๋อปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ใช่ไหมคะ
คือ ใช่ครับปัจจัยมันเราควบคุมไม่ได้
อืม
คือ
แต่ปีนี้ผมก็ พอใจในการที่ใช้ตัวนี้กับผลไม้ที่ออกได้ขนาดนี้
อืม
ทุกคนที่มาดูก็บอกว่า ลงทุกลงเขาที่ก็ไปดูทั่วๆไปเขาก็บอกว่ายังไม่เคยเจอทุเรียนที่ว่าลูกสวยหนามสวยแบบนี้
อืม
ในรุ่นนี้นะครับในรุ่นนี้
คือทุเรียนที่สวยก็คือลูกเขาจะทรงกลมใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ใช่ครับ ทรงกลมเต็มล่ามหนามเล็กหนามแหลม
แล้วก็หนามแหลม หนามเล็กแหลม
ครับ
อ่า
ค่ะแปลงของผู้ใหญ่นะคะถ้าผ่านไปผ่านมาอยากแวะชมนะคะก็อยู่ที่หมู่บ้านโชคดีนะคะติดถนนเลยนะคะศูนย์บัญชาการของผู้ใหญ่ปรีชาชัชวาลตะการตานั่นเองนะคะก็แวะเข้ามาชมได้เนาะถ้าสมมติว่าดูคลิปแล้ว
อืม
คิดว่ามันจริงหรือเปล่ามันเห็นผลแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าผู้ใหญ่ก็ยินดีเปิดสวนให้แวะมาชมได้นะคะ
อือฮึ
ก็ตังวานนะก็คนในหมู่บ้านผมนี่แหละเขาดูคลิป
ค่ะ
รุ่นไอ้ต้นที่ไปดูต้นเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่ามี20ลูกตรงนั้นอ่ะจุกนั้นอ่ะ แล้วเขาก็เรียกแฟนเข้ามาดู แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยสวนผู้ใหญ่ตังวานเข้ามาเลยตอนเย็น
ค่ะ
อืม
พอเขาดูเสร็จแล้วเขาก็มาพาไปดูเขาก็บอกของเขายังไม่มีรุ่นนี้เลยของเขาเป็นรุ่นขนาดนี้
อืม อ๋อ
แล้วก็ไม่สวยด้วยติดน้อยด้วย ผมก็เลยบอกว่าจะลองตัวนี้มันก็อาจจะช้าไปแล้วเดี๋ยว เริ่มต้นใหม่ดีกว่าตัดเสร็จแล้วก็มาลองใช้ตัวนี้เลยและสวนนี้ก็สวนใหญ่ด้วยเขาก็น่าจะ น่าสนใจเพราะเขาสนใจแล้ว
ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาสัมภาษณ์ที่สวนแห่งนี้ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับครับครับ
มากครับ
ค่ะ
ครับคุณครับ
นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรทั่วประเทศแล้วก็โดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยเพราะว่าของเรามีเคล็ดลับว่าต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจะเห็นผลชัดเจนและแตกต่างอันนี้ผู้ใหญ่เห็นแล้วนะครับก็ เรียนเชิญชวนเชิญเกษตรกรทั่วประเทศนะครับช่วงนี้มาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์และอย่าลืมนะครับติดตามผลงานของคู่หูมหัศจรรย์พวกเราจะนำเสนอทุกท่านเป็นระยะระยะทั่วประเทศเลยนะครับช่วงนี้พวกเราทั้ง4คนขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับลาไปแล้วครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
หญิงเกษตรใช้แล้วดี
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมายเวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอด